ต่อไปท่านสถิระเผือกประพันธ์เชิญครับ
กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมสถิระเผือกพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีอำเภอสัตหีบครับท่านประธานครับวันนี้ผมมีหนึ่งเรื่องแต่เน้นๆซึ่งเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอำเภอสัตหีบของผมครับ เป็นเรื่องของการให้บริการน้ำประปาซึ่งไม่ไหลมาเป็นประจำหลายปีแล้วด้วยครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับอำเภอสัตหีบของผม เป็นอำเภอเดียวแต่มีทั้งหมดห้าตำบลขอสไลด์ด้วยนะครับสไลด์นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ในรัฐสภาแห่งนี้ทราบถึงความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนของผมได้ระบายถึงความเดือดร้อนของการให้บริการน้ำประปาในอำเภอสัตหีบ เป็นประจำครับแต่ทราบไหมครับท่านประธานครับหนึ่งอำเภอของผมห้าตำบลมีผู้ให้บริการน้ำประปาทั้งหมดสี่หน่วยงานครับ หน่วยงานที่เป็นปัญหามากที่สุดและเป็นประจำครับ คือ หน่วยงานแรกบริษัท East Water จำกัดมหาชนซึ่งดูแลตำบลสัตหีบตำบล บางเสร่และตำบลแสมสารท่านประธานครับหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่น้ำไม่ไหลบ่อยมากครับสมัยก่อนทำถนนอยู่ก็บอกว่าท่อแตกแต่ปัจจุบันนี้ถนนสร้างเสร็จแล้วท่อก็ยังแตกอยู่ท่านประธานครับ ตรงนี้เองก็ฝากท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยครับแต่ยังไงก็ขอบคุณ East Water ที่อนุมัติโครงการสิบเอ็ดโครงการขยายเขตประปาให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยเช่นกันครับอันนี้คือบริษัทแรกครับบริษัทที่สองครับเป็นกิจการประปากองทัพเรือซึ่งให้บริการน้ำประปาในเขตข้าราชการกองทัพเรือครับอันนี้เป็นปัญหามานานเหมือนกันครับโดยเฉพาะเรื่องของน้ำขุ่นและน้ำเหลืองครับ ใส่ชุดขาวหรือชุดนักเรียนของครอบครัวและการทหารเรือนี่ซักไม่ได้เลยครับท่านประธานครับ แล้วต่อไปครับหน่วยงานที่สามดูแลพื้นที่ภูตหลวงเป็นการประปาบ้านฉางครับท่านประธานครับตรงนี้ก็น้ำไม่ไหลบ้างครับโดยเฉพาะหมู่บ้านสามัคคีสี่สิบเจ็ดโดยพื้นที่ภูตหลวงของผมครับ แล้วหน่วยงานสุดท้ายครับท่านประธานครับ เป็นหน่วยงานการประปาพัทยาครับอันนี้ดูแลตำบลนาจอมเทียนครับท่านประธานครับตรงนี้ก็มีน้ำไม่ไหลบ้างน้ำเหลืองบ้างครับท่านประธานสังเกตไหมครับ หนึ่งอำเภอแต่มีสี่หน่วยงานของการให้บริการน้ำประปาเพราะฉะนั้นความสับสนเกิดจากประชาชนแน่นอนแล้วที่สำคัญครับการให้บริการน้ำประปานั้นปัจจุบันน้ำไม่ไหลบ่อยมากน้ำเหลืองแล้วโดยเฉพาะเรื่องคุณภาพน้ำครับผมจึงนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรวมถึงกิจการประปากองทัพเรือครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับให้เร่งรัดพิจารณาและแก้ปัญหาเรื่องนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอำเภอสัตหีบของผมด้วยครับขอบคุณครับ